สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Skud นะครับในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ9ดาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ เกมนี้ชนกับ เอาชาร์ลอตนะเพื่อนๆ ออกนาต้าซีซีมาก่อนก็ได้นะ ชาร์ลอตเราก็ทรงๆได้อยู่นะครับ มันอาจจะตีเราไม่เข้าเนาะ เพราะ damage มันไม่ได้หนักขนาดนั้นไง สำหรับเจชาร์ลอตนะ แม่งก็จะลาดผมนะประเด็น โอเคได้ฟิกว่ะ ได้ฟิกชาร์ลอตนะ ถือว่าคุ้มอยู่ ผมกลับนิดนึงครับเดี๋ยวพอเรามีเกาะไฟเกาะสัก2ชิ้นชาร์ลอตมันก็จะล้ำไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ แต่ตอนแรกก็หยิบฉีมาฉีก็สู้ชาร์ลอตได้นะเพราะฉี damage แรงกว่าแล้วก็มี sustain เลือดด้วยเนาะ มี stun ด้วยนะ ฉีก็ยืน trade กับชาร์ลอตได้นะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามฮีโร่เขาค่อนข้างดูดีเลย คือเอาง่ายๆคือเขาก็ไม่สู้กับเราอยู่แล้วนะเราเลือดเยอะเกินนะครับเดี๋ยวไปเล่นไฟกับเพื่อนดีกว่าน่าจะสนุกกว่านี้ เหมือน Skud เห็นผม ตาย ผมอยากเล่นต่อ อ้าวกิกซี่ยังไม่ตายนี่หว่า โอเคสวย เอ้าตอนแรกนึกว่าคิกซี่ตายแล้วนะครับ ไม่ใช่นี่นึกว่าคิกซี่เลือด low นะที่ไหนได้เลือดเกือบเต็มเลยนะเพื่อนๆถ้าผมมองใครผิดไปวะ ดีนะเมื่อกี้ผลักไอ้นี่ได้อยู่ จริงๆเอามังกรดีกว่านะครับต้นเกมเนาะ เราเงินค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ คุณแม่จะล้ำผมเพื่อนๆโหหน่อยถอยก่อนถอยก่อน หน่อยอะไรถอยก่อน ไหวไหมโอ้คิกซี่โอ้คิกซี่เวอร์จัด แต่ว่า late game หยานก็ดุนะครับ late game อย่างเงี้ยเนาะ แต่เกมนี้สจวตเล่นค่อนข้างยากนะ damage เวททีมผมโอ้โหกี่ตัวละ4ตัวเลยนะ แก๊กเดินบี้ละโอ้แล้วคีบได้ด้วย แต่ไม่ตาย ฮายามี true damage ด้วยนะครับ เขาต้องรับ wave creep นะผมเอาปูก่อน โอเคผมมานะเล่นต่อได้ไหมเนี่ย ตายนะ เดี๋ยวเข้ากลางนิดนึงนะชาลอตเหมือนจะเข้ากลางนะ4 นาทีพอดีเลย เกมนี้คิกซี่ออกตัดเลือดนี่คิกซี่น่าจะออกตัดเลือดชิ้น2นะครับแล้วก็เล่นง่ายๆไปเนาะ กูฟิกทุบเลยเอาดิ กูต่อยเลยอะกูต่อยเลยอะ แล้วกูต่อยอะกูต่อยสวนกำแพงอะกูได้คิวด้วยอะ จริงๆชาลอตมันค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าเอาได้อันที่แน่ๆมันสู้ Skud ไม่ได้แค่นั้นเนี่ย ไม่ใช่มันสู้ไม่ได้ดิมันสู้ยากนะครับ มีฉีกตัวหนึ่งนะยีน่าก็ ซัดไหวนะครับแต่ยีน่าต้องเชิงเยอะหน่อยชาลอต ผมเล่นชาลอตมาค่อนข้างบ่อยนะครับเราไปวิจัยมาแล้วนะ แต่ตัวมันเก่งขึ้นเยอะนะหลังจากการ buff มา โอ้โหและแก๊กเล่นดีจัดเลยนะครับ โอ้โหแก๊กคิกซี่ combo แบบ basic จัดๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ทีมเรายังไม่ได้สกิดป้อมเขาเลยนะครับมัวแต่บวกนะตอนนี้ โอ้โหแล้วรอเลี้ยวไม่ตายด้วย โอ้โหมันจะหวดผมเลยเหรอหยาน นี่กู Skud นะเนี่ยเลือดเกือบหมื่นนะ late game หรือเป็นหมื่นเลย หยานยังไม่ได้มูลาจะมาหวดกับผม กูละเลือดจะเชื่อ เกมนี้ได้ยาเตะยืนนี้ผมคิดว่าน่าจะสบายอยู่ <laughs> เห็นปะผมก็จะนั่นแหละมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะอยู่ ป้อมแตกมึงตายป้อมแตกมึงตาย โอ้ฟิกเลยช็อตนี้ฟิกเลย คือเอาตรงๆปะโอ้โหคีร่าพลาดแล้วเพื่อนผมไม่ได้อยู่ด้วยนะ โอ้เหงาเลยโอ้ตัวใครตัวมันเลยโอ้ผมฟิกหนีเลยช็อตนี้ <laughs> เจอกันเพื่อนเอ้ยแต่บนได้อยู่บนได้อยู่โอ้แต่ให้เตะตายเลยวะ คีร่าจะต่อแล้วเมื่อกี้นี้โอ้โหไปจ้าเอซะจวดพอดีแล้วเพื่อนเขามาเต็มเลย ตอนนี้ชาลอตเงิน 2,800 นะเงินค่อนข้างน้อยนะครับ จริงๆชาลอตออกมูลาก็ตีผมไม่เข้านะครับ หลายกระบวนท่าจัดแต่ตอนนี้เหมือนต้องไปบนละ วับเข้ากลางดิ ไอ้เชี่ยหลุดโอ้โหนึกว่าวับถึงแล้วโอ้จบเลยผมโอ้พลาดจัด ตะกลางไม่แตกไม่เป็นไรโอ้อย่าโอ้ยผมพลาดเพื่อนๆไอ้เอ๋ย ไอเรานึกว่าวับถึงแล้วก็เลยกดเดินโอ้จบแล้วชีวิตกูทำอะไรลงไปวะน่ะ โอ้ลองคลิกซี่ตายเลย โอเคตาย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  ให้เราก็จะสะบัดเนาะ โอเคตายตายตาย สวยอยู่สวยอยู่รับล่างนิดนึงนะครับเว็บล่างมันชนละ ทันหยานไหมเนี่ย ไอ้ทัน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 กลางสองนะหายหนึ่ง ที่วาร์ปปิดแล้วนะ8 นาทีจบเลย จริงๆเอาดาร์กได้นะครับแต่เอากลางถอดกลางก่อนก็ได้นะ หยานมาเล่นกับผมเยอะจัดนะจอช็อตนี้ ออกเกาะสะท้อนมาป่วนๆนิดนึงก็ได้ ไปแล้วซาลอดหนีไปไหนแล้ว มา สองบัฟเลยนะครับเอาให้คุ้มเนาะฝั่งตรงข้ามยังไม่เอะใจอะไร โอเค หยานอยู่นี่อยู่เลยนะครับผมว่าหยานแม่งเล่นผ่านเนี่ยไม่กลับไปฟาร์มนะเอาแล้วผมได้มังกรตัวเล็กด้วย คิกซี่ต้องกลับแล้วนะครับ นะคิกซี่ออกตัดเลือดชิ้นแรกเนาะ ถือว่าสวยอยู่ โอ้โหแล้วกูทันไหมนะ โอ้ถามหน่อยว่ากูทันหรือเปล่า เคาะหัวไปดิ กูละหยานมาแล้วหยานมา โอ้โหหัวแบะทุบหัวแบะทุบหัวแบะเลยอย่างงี้ทุบหัวแบะเลย เจชาเจชาพลาดหรือเปล่าน้อง ทุบอีกหนึ่งที โอ้ยเรียบร้อย แล้วตัวผมถึกจัด ต่อไปผมออกเป็นล็อกชิวเนาะ แต่จริงๆยังไม่ต้องขึ้นล็อกชิวก็ได้นะครับจริงๆขึ้นเป็น amulet ก่อนก็ได้นะสร้อยเด้งเลือดอะ แต่ผมเอาล็อกชิวมาก่อนดีกว่าเอามานัวก่อน เอ้าดึงได้แล้วโอ้ยจะมันวิ่งหนีคิกซี่มาคิกซี่มา โอ้ยไม่ได้วะ โอเคตายตายโอ้คิกซี่ตายเลยผมมาลำส่วนวะรอเลี้ยว โอ้น้องตายเลยอะ ผมก็รีเหมือนกัน เฮ้ยแต่เงินชาลอตหาเงินเก่งนะเนี่ย เงินมันมาแล้วว่าชาลอต 5,600 แต่ถ้าผมเอาฉี่มามันก็สู้ชาลอตได้นะแต่ว่า เอา Skud ดีกว่า เอามาช่วยเพื่อนยืนด้วย เพราะว่าสจวตก็ยิงเราไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะ late game แล้วยิงออกทอยด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามออกทอยมา3 คนแล้วนะ ตายไหมเนาะ ตาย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 โอ้แก๊กดึงแม่นนะแก๊กดึงแม่นหรือว่ามันเดินเอ๋อวะผมก็ไม่แน่ใจ คีบใครก็ได้ยกเว้นต้นไม้ ไอ้ต้นไม้มันตั้งนะแต่ว่าไม่มีล้างก็ดีนะ เพราะผมทำไม่ต้องทำร่างก็ได้เดี๋ยวไปเอา dark ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทำร่างอีกทีนึง ผมว่าเขาไม่กล้ามานะ อันนี้ดาวเอา ต่อไปก็เป็นสร้อยเด้งเลือดเลยนะครับโอเคเขาไม่กล้ามาเนาะ เดี๋ยวจะพยายามทำร่างเยอะๆนะ พอเราได้ไอ้นี่ละได้มังกรละ เขาน่าจะเข้ากลางกันแล้วนะครับ ยานเปิดอันติแล้วนะ ตาย เอาดิทุบทุบ โอ้แล้วแก๊กดึงแม่นจัดเลยคนนี้ โฟกัสก็ป้อมก่อนนะเพื่อนๆ เอากลางได้นะแต่จริงๆอยากได้สจวตมากกว่า สจวตเกมนี้เล่นยากนะผมว่าจะยิงผมตายก็โอ้โหเหนื่อยอะ กูเคาะป้อมไป 1,000 เอาป้อมก่อนนะเพื่อนๆ ผลักได้สวย ตาย เฮ้ยเวฟบนเวฟบน เวฟบนได้ ไม่ใช่เวฟบนได้ อ้าวตายเลยป่ากู ถอยก่อนนะเพื่อน ได้ไหมคิกซี่โอ้โหคิกซี่มาครับผมระเบิดเลยวงแตก ได้ไหมนะใครได้ไหม โอเคหมดแล้วเนี่ย จบได้ครับ ดีป้อมไปโอเค เพื่อนเราเล่นกันดีนะครับแก๊กนาตาย่าแก๊กคิกซี่นะครับผมแก๊กอเลเตอร์นะ combo คลาสสิกเลยนะครับผม แล้วแก๊กดึงดีจัดเลยนะครับ โอ้แล้ว damage เวทเป็นคิกซี่ด้วยเกมนี้ก็เล่นง่ายเลยดิ เป็นไงชาลอตผม ไม่ใช่ชาลอตผม ชาลอตฝั่งตรงข้ามนะเล่นไม่ได้เลยนะครับผม โอ้แล้วผมได้ M ได้ไงวะ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ Skud นะครับเจอชาลอตก็ จริงๆไม่ต้องถึงมือ Skud ก็ยีน่าก็สู้ได้นะครับแต่ว่ายีน่ามันจะไปแพ้ sustain เนาะ ก็ต้องเหลี่ยมๆกันไปนะเพื่อนๆแต่ว่าชาลอตมันสู้ Skud กับฉี่ไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ผมบอกเป็นแนวทางเฉยๆนะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับ Skud นะครับในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆก็ไม่ได้ออก damage เลยนะครับแต่ว่าโคตรแรงนะเพื่อนๆโอเคครับผมประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย